นี่ที่ผมมาวันนี้ก็เพราะว่าท่านพระอาจารย์มานพ ท่านขอขมาบนอากาศโอ้ยว่า ยกผมไว้ในนภาอากาศนู่น ผมก็ว่ามันเกินไปแล้ว ครูบาอาจารย์นี่ยกช่องเกินไปทำให้เรานี่เกิดความกันดากอายละอายผมนี่เป็นคนละอายมาตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่น นิสัยผมนี่ก็มาทุกวันนี้จะให้ผิดตามผิดวินัยนี่ ผมพูดคำเดียวให้ผมตายซะ บวชมาผมไม่เคยแตะต้องจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองไม่เคยขุดดินดาจ้ะ ไม่แล้วก็ไม่เคยที่จะว่าเป็นเหมือนทางโลกที่จะเอาโทรศัพท์มาแนบหู โทรหาคนนั่นโทรหาคนไม่มี อยู่เดี๋ยวนี้อยู่เพราะลูกศิษย์ สงสาร ดีกว่าที่จะปล่อยให้เขาตัวและกรรมลำบากตกทุกข์ได้ยากไปตามยถากรรมของเขาช่วยเขาเล็กน้อยก็พอก็พอได้นะเห็นไหมนะพวกนั้น นั่นแต่ต้องอยู่ในระเบียบ ผมมันเจ้าระเบียบหน่อย เวลาไปเวลามาแล้วก็ขอให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยไม่ใช่เลอะเลอะเทอะเทอะเห็นไหมหลวงตาบัวด่านั่น ผมจึงเข้มงวดกวดขันลูกศิษย์นั่น ผมไม่อยากเห็นเหมือนที่หมู่คณะวัดวาอารามอื่นที่เป็น เลอะเลอะเทอะเทอะจนชนิดที่บอกว่าเราไม่อยากไปกราบไปไหว้เลยนั่นนั่น ทำไมจึงไม่รักษาไว้บ้างพระธรรมพระวินัยนั่นคือพ่อเรานะ แค่นี้พวกเรารักษาไม่ได้กราบไหว้ไม่ได้ แล้วเราจะเป็นลูกที่ดีได้ยังไง ผมจึงตั้งจิตตั้งใจตั้งจัดอธิษฐานได้เลยว่าผมขอเป็นลูกยอดกตัญญู ในพุทธันดรนี้ ถึงจะไม่มีคนอื่นขอมีผมนี่แหละ ถ้าให้ผมผิดพระวินัยเหมือนหมู่เหมือนคณะให้ผมตายซะแต่อนุโลมเพื่อหมู่เพื่อคณะเพื่อโลกพุทธสงสารผมก็อนุโลมอยู่ทุกวันนี้ แต่สมัยก่อนนี่ไม่เลยนะก็ถามลูกที่นี่ มันไม่ก็คือไม่อย่ามายุ่งนั่น มาวันนั้นก็มาวัดของคุณแม่ชีแก้วแล้วก็เอ๊ะมันใกล้เราไปหาหมู่หาคณะเข้าหมู่เข้าคณะก่อนนะเป็นยังไงนะท่านพระอาจารย์มานพนี่ทำไมก็มีแต่ลูกศิษย์ไปก็บอกว่าท่านพระอาจารย์มานพหลวงพ่อมานพบอกให้มา เรานี่มันนิสัยที่ อะไรล่ะเรียกว่าปฏิปทาที่ลำบากหน่อย เออปฏิปทาอดอดอยากอยากหน่อยในป่าในเขานี่โอ้ยถ้าบอกว่าจะได้กินกลับกินอะไรกับหมู่นี่โอ้ไม่มีนะ โอ้ยมันสุดโต่งเลยละจะไปกินโน่นกินนี่อาหารอะไรอร่อยไม่มีส่วนมากข้าวเปล่าๆหกเจ็ดวันยังไม่ได้ฉันอยู่ จะฉันยังไงแล้วคนละลูกคนละเรื่องคนคนคนละอะไรล่ะคนละภาษาอยู่ชายแดนลองไปดูที่เขารู้ภาษาไหนล่ะจะว่ากะเหรี่ยงอีกเออจะว่ามูเซออีกจะว่าอะไรเขาก็อยู่นั่นกระต๊อบสิบหลังอะไรอยู่ในซอกเขาเขานั่นลองเดินไปที่ตายไหนก็คือจบ ผมอยู่งั้นสิบปี และไม่คิดที่จะออกมา อันนี้ก็ถึงบั้นปลายสุดท้ายก็ว่าเอ๊ะเพื่อเผื่อว่าองค์หลวงตาเข้าสู่มหาปรินิพพานละเราเป็นลูกขององค์ท่าน องค์ท่านมีความเมตตาไปสอนเราในป่าในเขาเราจะไม่มากราบท่านเหรอ นั่นพอดีที่มาพักอยู่ที่อ่างขาง นั่นแหละลงมางานหลวงพ่อประสิทธิ์พอดีช่วงนั้นท่านยังไม่ละขัน ก็เลยติดรถกับท่านหลวงพ่อบุญหนักมา แต่ขอมากราบหลวงตาอย่างเดียวนั่นแหละ ก็เลยได้มากราบ ที่วัดครั้งหนึ่ง แล้วก็ ที่ งานของอันนั้นอีกของหลวงปู่แนนอีกครั้งหนึ่ง ดีใจ กำลังจะตัดตัดสินปัญหาก็อ้าวได้กราบแล้วพึงพอใจแล้วอยู่ข้างหลังท่านนี้แหละนั่งอยู่ใกล้ๆท่านพอได้อิ่มในหัวใจนี่ก็พอแล้วว่าก็ตามปฏิปทาเรานั้น ปุ๊บปุ๊บปั๊บก็จะเข้าป่าเหมือนเดิม รับหมู่รับคณะไม่ได้ รับหมู่รับคณะได้ยังไง งานพ่อแม่ครูอาจารย์งานอะไรนี่ ดูที่มันจะรับหมู่ได้ยังไงเอกเล่านี่มันนิสัยละอายหน่อยนะ นั่นเขาก็เอาซองไปใส่ซองไปแจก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 นี่กวักมือเรียก ท่านด้านนี้นะเนี่ยเนี่ยด้านนี้เนี่ยพาเยอะๆเนี่ยยังไม่ได้เลยนะมานี่มานี่ เศรษฐีไหม เหมือนพระเหมือนธรรมดาไหม บวชมาหาอย่างนี้เหรอ บวชมาหาอย่างนี้ก็จมในนรกหมดนั่น อย่าลืมว่าผมนี่ไปเที่ยวนรกตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วนะ มีแต่พระกับอุบาสกอุบาสิกานี่ตกกันแล้วนี่ระนาดอยู่นั่น ไม่ใช่ว่าเชื่อตามตำรา ผมปฏิบัติเห็นพวกนี้ตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้ว จิตรวมใหญ่สามารถสอดรู้สอดเห็นหมดได้เป็นฆราวาส นรกขุมไหนที่พระไปตกบ่อยไปตกเยอะกับชุดขาวๆนี่เต็มอยู่ในนั้น ก็เพราะปฏิบัติผิดผิดนี่แหละเมื่อเรารู้เราเห็นแล้วเราจะปฏิบัติเหมือนเขาเหรอ นั่น เรื่องของเรื่อง พอ จะหนีเข้าป่า เห็นคนมากราบ คนนั้นมากราบคนนี้มากราบครูบาอาจารย์ก็บอกว่าจะไปกราบหลวงพ่อน้อยเลยทุกจะเป็นบ้าเลยว่าอ้าว หลวงพ่อน้อยนั้นปฏิบัติผิดทางว่าอ้าว ผิดเรื่องอะไร ผิดที่ไหน พระธรรมพระวินัยมีอยู่ นั่นเรื่องของเรื่องซองเขียวซองขาวก็ไม่ได้เคยรับซองเขียวกฐินผ้าป่าก็ไม่เคยมี แล้วจะว่าไงอีกล่ะแล้วผิดที่ไหนล่ะ นั่น ขุดดินดาหญ้าเล็กๆน้อยๆที่เป็นอาบัติเล็กน้อยก็ไม่เคยทำ สะอาดบริสุทธิ์หมดจดทั้งภายนอกและภายในยังว่าจะเดินทางผิดอีกยังว่าผิดทางอีกมันก็ได้ผางออกไปนี่แหละมันผิดที่ไหนมาพูดให้ฟังหน่อยที่นั่น ถึงได้ออกนี่มันออกแล้วมันก็ถอยไม่ได้อีก นี่ก็ออกก็เพราะว่านี่แหละครูบาบอกว่าครูบาอาจารย์ว่าผิดทาง เนี่ยเพราะทำไมล่ะเรื่องของเรื่องจู่ๆเสียงสังเสียงระฆังเสียงฆ้องที่มันทิพย์ก็ดังขึ้น ที่วัดป่าห้วยดิน ผมหนีไม่ได้ก็เรื่องนี้ สนั่นเสียงสังนี่ปูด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 เสียงฆ้องเสียงระฆังดังสนั่นกังวานตลอดตลอดคนไม่เคยเห็นก็เข้าไปฟังที่ คนก็บอกว่าหลวงพ่อน้อยนี่ ต้องทำรีโมทไว้กดก็ว่ากันไปละโอ้ยแล้วก็นั่งฟังอยู่ไอ้พวกไม่มีหูไม่มีตาเอ้ยว่าเราอยู่ป่าอยู่เขานี่พวกนี้ตลอด พระป่าต้องเจอ พระป่าต้องเห็น พวกนี้เป็นผู้ที่ดูแลพระป่าที่มีศีลที่บริสุทธิ์ อย่าลืมว่าผมเป็นพระป่านะอยู่ป่าสิบปีนะไม่มีข้อใดด่างพร้อย ช้างฝูงใหญ่ที่ฆ่าพระเยอะๆนี่ที่ภูหลวงนี่ ผมเดิน ฝ่าฝูงช้างเลยแหละ หมอบตั้งแต่โน่นพวกช้าง เส้นทางไหนผมเดินช้างไม่กล้าเดิน ดูที่ความบริสุทธิ์นะ นี่แหละศีลบริสุทธิ์เป็นอย่างนี้ใจบริสุทธิ์เพื่อมรรคเพื่อผลเป็นอย่างนี้ เนี่ยผมก็ตายในป่าในเขาแล้วนะสิถ้าผมไม่บริสุทธิ์นะ ป่าเขาลำนาวป่าที่ไหนที่ผม ไม่ได้เจอที่พวกนี้นะ โอ้ยแผ่นดินก็ทื่นลื่นลั่นมาเจอหมดนั่นแหละแล้วทำไมผมจึงอยู่อย่างสบายล่ะก็เพราะว่าผมไม่ได้สนใจกับสิ่ง ผมสนใจสิ่งเดียวก็คือพระอรหันต์จิตอรหันต์ เคารพเทิดทูนพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัย ไม่มีบทบาทอย่างไหนเข้าไปยุ่งมีแต่นี่พุทโธพุทโธพุทโธตัวเดียวตายก็ตายคาพุทโธนี่ พ่อเราเลิศประเสริฐที่สุดไม่มีใครที่จะเลิศประเสริฐเท่ากับพ่อเราคือพุทธเจ้า นี่เว้ยมันก็เห็นที่ ว้ายนรกเป็นอย่างนี้อ๋อ มันไปตกก็เพราะพระเรานี่มันผิดธรรมผิดวินัยนี่เอง อุบาสกติกาที่สาธุการกันด้วยเอออุปถากก็ไปด้วยกันนั่นแหละนั่นเห็นไหมล่ะมันก็เป็นโซ่พ่วงคล้องคล้องคล้องไปลากกันลงไปนั่นแหละ พวกนี้เห็นชัดนะแต่ในเป็นฆราวาสนี่โอ้ย ใครลากลงในนรกใครตายใหม่ตายเก่านี่เล็กถ้า คนเห็นเหมือนหลวงปู่หลวงตารูปนี้พวกเราจะกล้าอยู่ทั้งโลกเลย เห็นด้วยตาสดๆนี่ไม่ได้บ้านี่ เอาปุ๊บปั๊บว่าโอ้ยอยู่ทั้งโลกไม่ได้อย่างนั้น ถ้าตายแล้วใครจะช่วยพ่อกับแม่ เห็นไหม ลองคิดดูดิใครจะช่วยพ่อกับแม่ นั่นน่ะก็ตายด้วยลงเรือลำเดียวกันต่างคนก็ต่างว่ายน้ำไม่เป็นก็คือจมลงไปเลยในท้องทาราท้องมหาสมุทร สู้ดีเราออกไปนี่เฮ้ยไปหัดว่ายน้ำไม่เป็นก็คือต้องสร้างบุญสร้างกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยมีแต่พระอรหันต์เท่านั้นที่ช่วยพ่อแม่ได้นั่น แล้วก็ซัดเลยแล้วเรานี่นี่ถ้าไม่สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ขอตายซะนี่เจตนาจะช่วยพ่อแม่วงศาคณาญาติรากญาติขึ้นจากหล่มลึกเข้าสู่สุคติภูมิ เห็นไหมมันเห็นนี่เราเห็นนี่ นี่ถ้าไปพูดให้คนฟังเขาก็จะบอกว่าเราบ้านั่นแหละ โอ้นรกขุมนั้น สุดขอบจักรวาล ขอบโลกเลย โอ้นี่เนี่ย มีแต่พระกับอุบาสกอุบาสิกา เทวดาพูดให้ฟังโอ้ย เนี่ย นรกขุมนี้มีแต่พระที่ทุศีลกับอุบาสกอุบาสิกาที่ร่วมด้วยช่วยกันลงขุมนี้หมดว่ะมีแต่ชาวพุทธลงขุมนี้เยอะ เวลาที่ตกไปนี่ มันเหมือนกับหนังหุ้มกระดูกนี่แหละ ตานี่ห้อยตรงเตง ผมนี่ยาว ไหลแต่ว่าอะไรล่ะ พันในเอวนะอะไรนี่แต่ก็เป็นวิบากกรรมของแต่ละตนนะ บางตนหนักหน่อยก็ดิ้นก็เดวก็เดวเพราะว่าน้ำมันจะเข้าตัวนี้มันเป็นน้ำมูดน้ำคูดมันจะไหลเข้านี่คือดีก็เดว บางตนก็อยู่นี่บางคอบางตนก็อยู่ที่หน้าอก มันเหมือนหนังหุ้มกระดูกที่ว่าตรงเอวนี่เอามือกำก็ได้นี่ เห็นไหมล่ะ อำนาจภาวนายังอยู่ยังช่วยได้ พระที่นี่เวลาที่นั่งภาวนามีพุทโธธัมโมสังโฆเป็นต้นหรืออะไรก็แล้วแต่ละยังเอาอุบาสกอุบาสิกามาปฏิบัติธรรมนี่แหละอำนาจภาวนาพอช่วยได้ยังมีเวลาพักในนรกร่างก็จะลอยขึ้นจากนรกประมาณสามวาหรือสี่วาห้าวาแล้วแต่วิบากกรรมที่ดี กายจากร่างที่เป็นสัตว์นรก ก็ใส่นี่พวกเณรพวกอะไรก็ใส่คลองผ้าเหลืองนี่นั่งภาวนากั้นใจสักวัดเดียวสั้นๆก็หล่นตูมลงก็เป็นร่างนรกเอาก็เป็นร่างสัตว์นรกนี่เวลาก็ลอยขึ้นไปก็เป็นอุบาสกใส่ไอ้ชุดสีขาวบางทีก็เป็นอุบาสิกาลอยขึ้นลอยลงนั่งภาวนาอยู่หล่นตุ้มแล้วก็ขึ้นไปกลับกลายเป็นร่างมนุษย์ที่เป็นพระบ้างเป็นอุบาสกอุบาสิกาบ้างหล่นตุ้มลงไปก็กลายเป็นสัตว์นรกเห็นไหมล่ะมันเห็นปานนั้นแล้วจะอยู่ทางโลกได้เหรอไม่ว่าเขาไม่ว่าเรานี่มันเห็นนี่ ไม่ได้ว่าเป็นบ้านี่ใช่ไหมล่ะนี่เราก็ก่อนตอนก่อนจะเห็นนั่นคือเราป่วย ป่วยเป็นโรคประสาทหัวใจอ่อนนั่นเขาให้น้ำเกลืออยู่ครั้งแรกที่เห็นท่านพญายมจะนำลงไปนรก นั่น เออถึงเวลาแล้วไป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 ว่างั้น ปุ๊บปั๊บเลยนะจะเอาเราไปนรกนั่นแหละเราก็ขอบวชก่อนได้ไหมวะเห็นไหมล่ะ เพียงแต่เขาเขาไม่อนันนาเขาไม่ที่จะบอกเลยว่าเขาไม่เขาไม่อนุญาตนะแต่ว่าอำนาจบวชมันเหนือกว่า เห็นไหมขอบวชก่อนได้ไหมตายก็ไม่ว่าอยากจะตายพาพาผู้เหลืองเห็นไหมล่ะพอปุ๊บปั๊บก็ ไม่ได้เขาก็พูด ว้ายวงจากนาญากำลังนอนแล้วนี่ระนาดอยู่รู้สึกตัวก้นดึงขาดึงแขนเฮ้ยเราลุกขึ้นแล้วนี่ นั่นน่ะลุกขึ้นไปแล้วเราก็มองกลับนี่ร่างเราก็นอนอยู่นี่เออขาขาซ้ายเราก้าวไปขาขวายังเหยียบที่ขาอยู่เราก็มองอยู่นี่เอ้าเขาจะตายตอนนี้เนี่ยจะไปไหนล่ะเขาถึงเวลาแล้วเขาว่าเอ้าไปก็ไปตัวเขาจะว่าอะไรล่ะใช่ไหมล่ะนี่เรื่องกลัวตายเราไม่มีเพราะเราปฏิบัติธรรมตลอดเนี่ย นั่นสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นทำวัดเที่ยงอีกต่างหากถ้าได้เป็นฆราวาสนู่นแล้วใครจะเกิน เรื่องการทำบุญทำกุศลกับพ่อกับแม่นี่โอ้ยตลอดเวลาตลอดเวลาก็ว่าได้ เดี๋ยวนี้วันพระวันอะไรเจ็ดค่ำแปดค่ำสิบสี่สิบห้าค่ำเก็บดอกไม้ไปแล้ว กราบพ่อกราบแม่เพื่อขอขมาลาโทษอาจจะผิดพลาดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเออขอให้พ่อกับแม่อดโทษให้นะ ตลอดตลอดเราไม่มีคำว่าที่จะด่างพร้อย เต็มหมดด้วยบุญด้วยกุศลตั้งแต่เป็นฆราวาสยิ่งออกมาบรรพชาก็เต็มหมดด้วยบุญด้วยกุศลด้วยศีลที่บริสุทธิ์นั่น เห็นไหมล่ะ ปรารถนาจริงเดียวก็คือพระอรหันต์ โอ้นี่ใครจะอยู่ได้แค่เป็นอย่างนั้น เราอยู่ไม่ได้หรอกทางโลกนี่ หลวงปู่กล้าพูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะ แล้วเราก็พระทุกวันนี้เราจึงไม่ลงใจใครง่ายๆนั่นอย่าให้เราไปที่ไหนเนี่ยโอ้ยเรา ต้องพิจารณาไตร่ตรองดูก่อน เห็นผมไปไหนง่ายๆไหมล่ะ